ผู้ช่วยงานวัดนะ ก็มาปรับหน้าดินให้เรียบให้เสมอ ให้เรียบให้เสมอ เป็นชิ้นเป็นอันซักไทยนี่ ก็อนุโมทนากับ ยอดชายนะ ซึ่งสารพัดช่าง งานวัดงานบ้านงานจิตอาสา ช่วยทำช่วยดูแล ช่วยพัฒนาตลอดในส่วนตรงนี้นะก็ ที่ ออกนอกเพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำจับอยู่นะก็ต้องอาศัย รถไถ มาเกรดดินออกนะก็ นายยอดทำเหมือนเดิม ยอดก็ปรับหน้าดิน เหมือนเดิม แล้วก็พัฒนาวัดการดูแล บริหารจัดการนะก็ต้องทำ ไปหลายๆอย่างพร้อมๆกันเพื่อให้วัดดูดีสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ก็พยายามดูพยายามทำพัฒนาไปเรื่อย นะเพื่อให้วัดเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจในด้านของ ความบรรยากาศก็คือร่มรื่น อากาศเย็นสบายถ่ายเทได้สะดวก เหมาะแก่การประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ของญาติโยมเหมาะแก่การทำบุญของญาติโยม ก็ มีการพัฒนาและก็ทำไป เรื่อยๆตามทุนทรัพย์ปัจจัยตามกำลังที่เราพอที่จะทำได้ ก็ช่วงนี้บรรยากาศนะก็ลมพัดมา เย็นๆน่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะก็ เหลืออีกไม่กี่วันนะก็จะออกพรรษานะพรรษา ก็ ออกพรรษาก็หน้ากฐินนะทุกท่าน แล้วก็ เอาไปจุลมุกของน้ำจอทนอละ นี่ก็การปรับหน้าดินปรับภูมิทัศน์ของวัด ก็ ทำไปเรื่อยๆเนาะก็ ก็ปรับดิน เกลี่ยดินออกนะเพื่อปรับภูมิทัศน์ของวัด ให้ดูดีและสะอาดสะอ้านทุกท่าน ก็ใกล้ออกพรรษานะก็ต้องมีการเตรียม สถานที่ หลายๆอย่างเพื่อทำวัดให้ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าดูน่าชมน่าทัศนาน่าพักผ่อนหย่อนใจน่าประพฤติปฏิบัติธรรม สู่เป็นสถานที่ทำบุญ ให้ความสุขใจอุ่นใจแก่ญาติโยมที่มาทำบุญเพราะว่าสะอาดร่มรื่น ระเบียบเรียบร้อยนะสะอาดเรียบร้อย สุขใจสบายใจเมื่อได้มาทำบุญนะก็ การที่จะเกิดขึ้นได้นะก็ต้อง อาศัยการทำการพัฒนาไป หลายๆอย่างทีละเล็กทีละน้อยทยอยกันทำไปเรื่อยๆ ทีละอย่างสองอย่างอันนี้ก็บรรยากาศ ภายในบริเวณวัดนะทุกท่าน ในช่วงนี้ในยามนี้ก็รถ กระเรดของ นายยอดรถไถก็กำลังมาปรับพื้นที่ เพื่อเกลี่ยดินที่ไหลลงมา ตามทางหลังพื้นคอนกรีตให้ ดินนั้นหมดไปเมื่อดินหมดไปก็ไม่มีตะไคร่น้ำจับก็ เวลาโยมเดินมาทำบุญเดินมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะไม่ลื่น ก็เลยต้องเกลี่ยแล้วก็ทำความสะอาดต่อไปเรื่อยๆนะทุกท่าน อันนี้ต้องขออนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศลในความตั้งใจ ของทุกท่านที่ ร่วมแรงแข่งขันร่วมด้วยช่วยกัน ในสิ่งที่ดีที่งามให้เกิดขึ้นในสังคมในวัดในวา ในพระศาสนาของเรานะก็ ดำเนินไปด้วยดีในส่วนนี้นะทุกท่าน ก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องคนต้อง เป็นหูเป็นตาและก็ลงมือช่วยทำปฏิบัติร่วมกัน เราก็จะได้ประโยชน์สุขร่วมกันจรรโลงรักษาพุทธศาสนา ศึกษาปฏิบัติธรรมในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ยังสู่จิตสู่ใจสู่ระเบียบสู่วินัยสู่วิถีชีวิตของเราให้ มีความเจริญมีความก้าวหน้ามีความสุขสงบเย็น นะก็ต้องเกิดขึ้นได้ต้องร่วมแรงแข่งขันร่วมด้วยช่วยกัน อันไหนที่เป็นความดีงามเราก็ร่วมประพฤติปฏิบัติร่วมกันส่งเสริม เพื่อรักษาสิ่งที่ดีงาม ตามหลักคำสอนของพุทธศาสนาให้เจริญให้รุ่งเรืองให้ก้าวหน้าต่อไปนี่ก็ ต้องขออนุโมทนากับรถ ไถมาปรับพื้นที่ ตรงที่ ดินไหลมาตามน้ำแล้วก็เกาะอยู่ในพื้นคอนกรีตแล้วก็ตรงที่ดินยุบนะก็ พื้นดินเกลี่ยใส่ก็ทำให้ พื้นที่สะอาดเรียบร้อยนะ อย่างอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ขยะ หลังจากนี้ไปก็จะไปปรับที่ขยะนะทุกท่าน ที่พื้นขยะเพราะว่าขยะ มีหลุมขยะแต่ว่าคนไปเทก็เอาความง่ายเอาความสะดวกก็เทไว้ทางเข้าบ้างอะไรบ้างนะก็ ต้องอาศัยรถใหญ่เกลี่ยลงหลุมขยะเหมือนเดิมนะ จึงจะให้เป็นความจึงจะ สะอาด ก็ลองปรับดินที่ ก็ปรับดินหน้าห้องน้ำ เพราะว่ามันสูงดินมันสูงกว่าห้องน้ำอยู่แล้ว ต้องมาเทห้องน้ำ ปรับหน้าดินนะห้องน้ำมันต่ำลงกว่าห้องน้ำ ลวก นี่ทุบห้องน้ำให้ตึกเจ๊งหน่อย
ทุบ
เออ
นี่นะ
ฮะได้ไงนะ
ตัดเต้
อ๋อ
แตกแรงก่อนเลย
แตกก่อน
เลิกลามาตรงอ๋อ
เออต้องเอาเลยเจ๊งในตั้งครูแทนนะ อันนี้เวลา ปรับปรุงเข้าไป
ทั้งหมดทุกห้องเลยนะ
แต่สดมันเรื่อยๆโน้ลายสดเนาะอยู่ทางวัดพระ ก็ทำการปรับหน้าดินเอาที่ดิน โน้มันยอดได้หนูใจโน้ตาตัวนึง สระท่ารุนะ เดี๋ยวเราทาเจสัน อันนี้ก็ นั่งร้านบูชาธรรม เอาไว้ในป่าในดงก็ทำให้เถาวัลย์
โรจนาตุงเจริญ
นกโครย
หน้าโฮมเกิดมา
ก็น่าโครยเลยเนาะ อันนี้ก็ห้องน้ำที่สร้างมา30 กว่าปี ตั้งแต่ อยู่วัดสุวรรณประสิทธิ์นะก็เพื่อความเจริญ เพื่อความพัฒนาของวัดของเรา ขอให้เจริญก้าวหน้าต่อไปตอนนี้ก็ตรงกุฏิที่ถูกไฟไหม้ ไฟไหม้นะก็ ในอนาคตเราจะได้รื้อห้องน้ำเข้าไป ในหลุมนะทุกท่านในหลุมขยะ จิตอาสาช่วยงาน นี่ก็ดันขยะมา ให้เราหลังจากที่ ทิ้งไว้ ที่ปากหลุมและก็ที่ทิ้งบ่อยๆทับถมบ่อยๆก็ ขยายที่ไปจนติดทางเข้าทางเดินนะ ก็ต้องมีการ ดันขยะให้ถึง หลุมที่ได้ขุดไว้เพื่อทิ้งขยะนะทิ้งขยะ แล้วก็ขยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใบไม้ที่พระเณรและก็ญาติโยมทำชื่อนะ ที่มีจิตอาสามาช่วยดันดิน นำรถมากเรดนำรถไถมา ดันดินปรับพื้นที่ให้สะอาด เยอะทางแล้วเนาะ ทีมงานก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อย่าเตียบห้อย รุ่นโบราณแล้ว นี่ก็ปรับดินดำดินปรับตรงที่ ทิ้งขยะ โดยรถไถ ของโยมผู้ใจบุญนะครับโดยนายยอดชาย ก็มาเป็นจิตอาสาทำความสะอาดวัดปรับพื้นที่ดินของวัด จากที่สูง จากที่ไม่เรียบให้เรียบจากที่ไม่เสมอให้เสมอก็จิตเป็นบุญเป็นกุศล ดูก็ต้องขออนุโมทนา ในบุญในกุศล ในจิตอาสาของทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกๆฝ่ายเป็นอย่างดี อย่างนี้ก็ขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ ก็ทุบแท่งน้ำ ของโบราณ <laughs> แป๊บแป๊บบอกกันเนาะ
อย่าปล่อยเลย ลุกแล้วอะ ลุก ลุก
เอา